Guess who's back? Guess who's guess who's back? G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 uess who's back, bitch? Guess who's back? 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 Guess who's back, bitch?
สวัสดีแฟนๆ MTC นะครับ และวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ MTC Gear Review นะครับ และครั้งนี้เราอยู่กับหมวกกันน็อกแบรนด์ ID Helmet ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ unbox กันดีกว่านะฮะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง หมวกกันน็อค ID Helmet รุ่น E-Tron นะครับ ใบแรกที่มีการผลิตในประเทศไทยและได้รับมาตรฐานมกและ ECE สองสองศูนย์หก นะครับ ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดเลยที่มารองรับในเรื่องของการผลิตนะครับ การตรวจสอบและการทดสอบของตัวหมวกเนี่ยที่มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ตัวหมวกใบนี้เปลือกหมวกเทคโนโลยี เอส ไอ อาร์ ที เป็นเทคโนโลยีที่จะมาเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัย ความทนทาน ซับแรงกระแทก การทนต่อการเจาะกระแทก ส่วนที่สองเลยที่พูดถึงเลยนะนั่นก็คือช่องลม ID Helmet E-Tron นะครับ ออกแบบช่องลมด้านหน้าที่ดีไซน์มาเนี่ยมี step การเปิดปิดนะครับอยู่กลางศีรษะพอดิบพอดีเลย ตรงนี้ก็จะมี step การเปิดปิด นี่ครับสอง step นะครับช่วยให้อากาศเนี่ยออกทางด้านหลังของตัวหมวก เส้นสายของตัวหมวกเนี่ยกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยตามหลักอากาศเวลาปะทะเนี่ยก็จะไหลออกทางด้านหลัง จุดต่างๆตำแหน่งต่างๆ จะทำให้ตัวหมวกเนี่ยมีรูปร่างสวยงามยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันมีความสปอร์ตนะอยู่ในใบนี้ด้วย อีกหนึ่งอย่างเลยที่ต้องพูดถึงเลยนะครับนั่นคือตัวชิลเปิดชิลได้ด้านหน้านะครับนะแต่ถ้าปิดไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ ดักลมเย็นเข้ามาตัวชิวหน้า มันก็จะมีกลไกเล็กๆน้อยๆสังเกตง่ายๆเลยการเปิดตัวหมวกจะมี step นะครับ มี step ในการล็อกตัว shield นะครับ กลไกตัวนี้เนี่ยกันการเปิด shield แบบเพเยอขึ้นไปเวลาโดนลมสวนแรงๆนะจะมีกลไกอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นการล็อก shield ป้องกันการเปิด shield นะครับสำหรับตัว shield ด้านหน้านะครับที่เป็นประหลอดแบบอิริเดียมสีฟ้าเนี่ยที่สามารถถอดตัว shield ได้นะครับนี่ครับดูจากสลักแดงๆนะครับตรงนี้จะมีตัวล็อกกับตัวคลายล็อกนะครับสามารถที่จะปลดล็อกนะครับแล้วก็บิดเพื่อที่จะถอดตัว shield เนี่ยออกมาทำความสะอาดได้ อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับกลไกการเปิดปิดตัว sun visor หรือตัวแว่นกันแดดนะครับด้านในนี่ฮะจะสังเกตได้ ใช้งานง่ายนะครับ การเปิดปิดตรงนี้ก็จะช่วยให้การขับขี่เนี่ยช่วงย้อนแสงเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้น เรามาต่อกันเรื่องภายในของตัวหมวกกันบ้าง สิ่งแรกเลยนะครับโฟมด้านใน นี่คือตัวโฟมนะครับที่อยู่บนหมวกของ E-Tron ตัวใหม่ล่าสุด ตัวโฟมเนี่ยมีความหนานะครับเพื่อที่จะซับแรงกระแทกนะครับที่มีชื่อว่า Multi Density อี พี เอส นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีด้านข้างตัวนี้นะครับที่มีชื่อว่า เอส ไอ พี หรือ Side Impact Protection ช่วยในเรื่องของการกันกระแทกด้านข้าง รวมไปถึงร่องตรงนี้จะมาช่วยระบายอากาศ ก็ถือว่าเป็น Multi Function ของเทคโนโลยีตัวนี้ ตัวโฟมตัวนี้นะครับมีการออกแบบให้เป็นไซส์แบบ Asian Fit และยังมีในเรื่องของตัวนวมที่ทาง ID Helmet เนี่ยนะครับออกแบบนะครับโดยใช้เทคโนโลยีของ ทรี ดี Cutting ความเข้ารูปนะครับรวมไปถึงเนื้อ texture ต่างๆของตัวนวมเนี่ยช่วงหูที่จะมีการออกแบบช่องใส่บลูทูธด้วย เดี๋ยวเราลองเอาตัวลำโพงเนี่ยมาลองใส่ให้ดูแล้วกันการเข้ารูปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเสียงเนี่ยลดลงด้วย แต่ผมคิดว่ามันก็คงมีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะตามภาษาของหมวก Open Face ด้วย และที่สำคัญยังมีฟังก์ชันสำหรับการใส่แว่น การออกแบบตรงนี้ก็จะมีร่องใส่ขาแว่นเข้าไป เพื่อที่จะไม่ให้ขาแว่นเนี่ยบีบกับตัวขมับหรือบีบกับตัวกกหูด้านหลัง ใบนี้สามารถถอดนวมนะครับออกมาซักทำความสะอาดนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะดูแลได้สายรัดคางใส่ได้แบบง่ายๆนะเป็นแบบ slide bar นะครับใช้งานทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ เวลาเราใส่หมวกแล้ว ยังไงก็ต้องใส่สายรัดคางทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ใบนี้ เอ็กซ์ แอล นะครับ มีน้ำหนักใบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมวก Open Face ที่มีน้ำหนักเบา เรามาลองดูว่า Feeling การสวมใส่ขี่ทดสอบขี่ใช้งานในเมือง Fitting ของตัวหมวกเป็นยังไง การระบายความร้อนเป็นยังไง การเปิดปิดชิลเป็นยังไงขณะสวมใส่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอลองเอาไปทดสอบใช้งานจริง Feeling จะเป็นยังไง ไปเลยครับ
Yeah, uh, people gon' say I'm crazy. Don't worry about me, I'm just blazing. My dance moves are excellent and with precision. Get down, baby, you can't stand in the dance competition. Glistening, flashy like a spotlight. Shining like a diamond, party all night. Tell me you love me, I wanna see the stars, eyes wide shut, then meet me at the bar. Hop on my spaceship. Bet you can't catch me. You lames ain't ready. You ain't ready.
Ready? Cause I'm the greatest. Just sit back and watch me. Yeah. Right. Yeah. You ain't ready. You ain't ready.
เจ้าหมวกใบนี้นะเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัว shield เป็นแบบประหลอดสีฟ้านะครับและตัวที่เป็นสีลายกราฟิกเนี่ยเป็นประหลอดม่วงมาทั้งสองตัวเป็นหมวกกันน็อกที่ประหลอดผ่านมาตรฐานมกด้วยนะเวลามองกลางแดดเนี่ยบอกเลยว่ามองได้ง่ายเลย ป้องกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงแสงสามารถส่องผ่านตัว shield ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยรวมไปถึงการระบายอากาศมีจุดระบายอากาศตรงกลางศีรษะหนึ่งจุดนะครับและด้านหลังที่เป็น step เปิดปิดอีกหนึ่งจุดวันนี้เราก็ได้ทดสอบการระบายอากาศเนี่ยใช้งานได้ดีเลยทีเดียวการสวมใส่เนี่ยมีความ firm ขึ้นมาเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยและมีตัวนวมด้วยทำให้ตัวหมวกเนี่ยมีความกระชับเวลาสวมใส่แล้วเนี่ยช่วงที่ประกบเข้าไปที่หูแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความ firm เลยใบนี้นอกจากที่มีตัวโฟมที่เป็นเทคโนโลยี อี พี เอส แล้วนะครับยังมีในเรื่องของ เอส ไอ พี ด้วยคือเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเทคโนโลยีตัวโฟม Side Impact Protection เป็นเทคโนโลยีที่อยู่ทางด้านข้างของตัวโฟมรองรับการกระแทกด้านข้างเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยซับแรงภายในเนี่ยออกแบบ ทรี ดี Cutting เหมาะสำหรับรูปศีรษะของ Asian Fit สวมใส่สบายดูให้ดีว่าคุณใส่หมวกกันน็อกรอบหัวเท่าไหร่เหมาะกับไซส์อะไรเลือกไซส์ให้ตรงกับศีรษะนะครับตัวหมวกใบนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานและที่สำคัญเลยน้ำหนักเบาอย่างที่ผมใส่ตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แต่หมวกใบนี้มีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสามร้อย กรัมเท่านั้นใบนี้ Made in Thailand แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีโรงงานเองออกแบบเองผลิตเองรวมไปถึงห้องทดสอบนะครับมาตรฐาน ECE สองสองศูนย์หก สูงไปถึงมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม ตรงนี้ก็ถือว่าได้รับความปลอดภัยนี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นจุดแข็งของหมวกแบรนด์ ID Helmet สำหรับใบนี้นะใครที่ขี่สกูตเตอร์อยู่หรือรถเล็กรถใหญ่รถใช้งานในเมืองรวมไปถึงรถ big scooter ผมถือว่าเป็นหมวกกันน็อกอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ID Helmet รุ่น E-Tron ตัวนี้สำหรับหมวกกันน็อกรุ่นนี้นะครับ ID Helmet E-Tron นะครับเปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเป็นการจ่ายที่คุ้มค่าเพราะว่าคุณจะได้มาตรฐานยุโรปอย่าง ECE สองสองศูนย์หก ด้วยรวมไปถึงมาตรฐานไทยอย่างมกสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวหมวกจากทางแบรนด์ ID Helmet กับรุ่น E-Tron และครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมีหมวกรุ่นไหนนะครับจากทาง ID Helmet มารีวิวนะครับฝากแฟนๆ MTC Gear Review เนี่ยติดตามกันให้ดีเลยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ